สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง ชายาข้าได้โปรดหวนคืน ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ชายาของข้าได้โปรดหวนคืน ตอนที่สี่ แค่นางเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตย่อมเปลี่ยน และแล้วค่ำคืนที่สอง กับฐานะของพระชายาเอก ในองค์ชายหกเจ้าหลิวเย่กำลังมาเยือน แสงแดดอ่อนยามอาทิตย์ใกล้คล้อยสีส้ม สาดส่องเข้ามาภายในเรือนหลิงเซียว บรรยากาศชวนอึมครึม ทำเอาดวงใจของหญิงสาวไกลบ้านยิ่งเปลี่ยวเหงา หลินหลีฮัว คิดถึงมารดา คิดถึงน้องชาย ไหนจะบรรดาน้องชาย และน้องสาวต่างมารดาพวกนั้น ถึงจวนเจิ้งกัวกง จะเต็มแน่นไปด้วยอี้เหนียง กับน้องชายน้องสาวคนละแม่ แต่คงเพราะมารดาของนาง หรือเจิ้งกัวกงฟู่เหลิน เป็นสตรีใจนักเลง ปกครองเป็นธรรมทุกคน ทุกคนจึงรักใคร่กันดี ไม่เคยมีทะเลาะเบาะแว้ง เช่นอีกหลายๆจวน เสียเมื่อใดกัน คนมาก ยิ่งเป็นสตรี รวมตัวใช้สามีคนเดียวกัน มีหรือจะไม่เกิดความอิจฉาริษยากันขึ้นมา แต่มันเกิดขึ้นกับบรรดาเหล่าอี้เหนียง และสาวใช้ของพวกนาง ส่วนบรรดาเด็กๆกลับรักใคร่กันดี ดังนั้นถึงจวนเจิงกัวกงนั้น อาจไม่ใหญ่โตเทียบเท่าจวนขององค์ชายหก แต่กลับมิอาจสู้จวนเจิงกัวกงได้แม้แต่น้อย เพราะจวนที่นางเกิดและเติบโตนั้น ถึงคนจะมาก เสียงดังวุ่นวาย แต่ละวันมีพันเรื่องราว พี่น้องหยอกล้อ สาวใช้ทะเลาะกันบ้าง พูดคุยกันบ้าง แต่เรื่องราวและปัญหาก็จบได้ในวันนั้น ครอบครัวใหญ่ คนมากย่อมมากเรื่อง แต่จวนเจิ้งกัวกง สำหรับหลินหลิวฮัวนั้น กลับอบอุ่นนัก ต่อให้ท่านพ่อของนางไม่เอาไหน แต่เขากลับไม่เคยทำร้าย หรือด่าทอลูกกับภรรยา อาจเพราะเขาขี้เกียจรับผิดชอบเกินไป จึงลอยตัวยกให้ภรรยาเอกดูแลไป หากแต่เจิ้งกัวกงไม่เคยลำเอียง หรือทำให้สตรีของตนเองน้อยเนื้อต่ำใจ บรรดาลูกๆก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ และถึงเขานั้นจะมีอี้เหนียงหลายคน แต่บิดาของนางยกให้มารดาเป็นใหญ่ เขาต่ำทราม แต่ก็ชัดเจน สิบห้าหนาวของนางในจวนเจิ้งกัวกง จึงเป็นดังโลกทั้งใบ บัดนี้ต้องมาอยู่เดียวดาย ไร้มารดาให้ปรึกษาหารือ ลี่หัวจึงคิดถึงบ้าน และมารดาจับใจ พระชายาเพคะ ปิงจีทนไม่ไหวที่เห็นนายหญิงตัวน้อยของตนเองเอาแต่นั่งเหงาเศร้าซึมจึงเอ่ยเรียกอีกฝ่ายออกไปเสียงแผ่วแต่งเข้าจวนองค์ชายหกยังไม่ทันจะข้ามคืนที่สองคนสดใสยิ้มแย้มแต้มใบหน้ากลับกลายเป็นดอกไม้เหี่ยวเฉาไปเช่นนี้ปิงจีและถงอีอดจะปวดใจเสียมิได้ ใกล้ค่ำแล้วถงอีไปรับอาหารมาเถอะปิงจีข้าอยากอาบน้ำไปช่วยข้าเถอะ พอหลีฮัวเหลียวกลับมาเห็นปิงจีกับธงอีหญิงสาวก็พลันได้สติตนเองเป็นนายของสองชีวิตจะมัวนั่งเศร้าซึมยังจะใช้ได้ที่ใดกันและสำหรับสาวน้อยวัยกำลังเติบโตเช่นนางอันใดจะสำคัญไปกว่าอิ่มท้องและมีที่นอนอุ่นข้าต้องรักตัวเองข้าต้องมีความสุขจะทุกข์เพียงแค่บุรุษไม่คุ้นหน้าผู้หนึ่งหมางเมินมิได้นะหลีฮัว หลังจากเตือนสติของตนเองพอแล้วนางก็ลงแช่น้ำอุ่นอย่างโล่งใจอาหารค่ำจวนองค์ชายหกนับว่าถูกปากถึงจะไม่คุ้นลิ้นเช่นอาหารจากติ่งโจวบ้านเกิดก็ตามที่นอนก็นับว่าอุ่นนอนสบายในระดับหนึ่งดังนั้นเมื่อตกดึกหลินหลีฮัวจึงหลับลึกและตื่นขึ้นมาในยามเช้ามืดด้วยอารมณ์แจ่มใสยิ่งและเพราะบ้านเดิมของนางอยู่ไกลธรรมเนียมสามวันเยี่ยมบ้านเดิมจึงตัดออกไป วันที่สองและสามหลินหลีฮัวจึงวุ่นวายกับการจัดเก็บข้าวของรวมทั้งสินเดิมของตนเองที่ติดตัวมาจากติ้งโจวและตรวจนับสินสอดบางส่วนที่ฮ่องเต้เจ้าหลิวหยงมอบให้แก่นางเป็นการส่วนตัว มีร้านสมุนไพรกับที่ดินห้าร้อยหมู่ด้วยหรือนี่ ดวงตาทรงดอกท้อแวววาวทันทีที่อ่านมาถึงรายการสินสอดที่ฮ่องเต้มอบให้แต่เดิมหลินหลีฮัวก็สนใจการค้าอยู่แล้วเนื่องจากว่านางเติบโตมากับมารดาที่เก่งทำการค้ากว่าบิดาโดยเฉพาะการค้าสมุนไพรนี้หญิงสาวศึกษาและสนใจมาหนึ่งหนาวก่อนจะถูกเรียกตัวมาแต่งเป็นสะใภ้ราชวงศ์เสียอีกเพราะเห็นว่าสินสอดมีร้านขายสมุนไพรทั้งในจิงอานและอีกหลายสาขาต่างเมืองจะไม่ให้คนหัวการค้าตาโตได้อย่างไรนี่มันขุมเงินขุมทองเลยไม่ใช่หรือสวามีแม่รักไม่เอ็นดูนั้นกลับกลายเป็นเรื่องเล็กมากเล็กเทียบเท่าขี้ตามดขึ้นมาทันทีเมื่อแลเห็นช่องทางหาเงินลอยอยู่ตรงหน้าเสียก็แต่นางมีความรู้ด้านสมุนไพรน้อยเต็มทนหากมีมากการค้าคงเจริญรุ่งเรืองเป็นแน่ ท่านอาเก้า พลันนั้นใบหน้าของญาติสวามีเช่นท่านอาเก้าหรือจวินอ๋องเจ้าเขออี้ก็ปรากฏขึ้นในห้วงคำหนึ่งบุรุษยี่สิบหกหนาวผู้นั้นเก่งกาจด้านโอสถจนถูกขนานนามว่าเป็นเซียนโอสถไม่พอจวินอ๋องนั้นยังเป็นหมอหลวงส่วนพระองค์ของฮ่องเต้เจ้าหลิวหยงอีกด้วยนอกจากเขาจะเป็นหมอหลวงส่วนพระองค์แล้วจวินอ๋องยังดำรงตำแหน่งท่านอาจารย์ใหญ่ในสำนักศึกษาแพทย์ของจิงอานอีกด้วยและในจิงอานนี้เขานับว่าเป็นคนเดียวที่ดีต่อนางนับตั้งแต่พบหน้าเมื่อครั้งเป็นตัวแทนฝ่ายเจ้าบ่าวไปรับตัวของนางจากติ้งโจแทนผู้เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเช่นองค์ชายเจ้าหลิวเย่เขาใจดีขนาดที่อนุญาตให้นางเรียกท่านอาเก้าเช่นเดียวกับหลานชายและหลานสาวของเขาและตลอดสามเดือนที่นางต้องจากบ้านเกิดมาไกลก็เป็นเขาที่คอยให้การช่วยเหลือการอยู่ภายในวังหลังจึงไม่ได้ยากดังที่หวาดกลัวเมื่อแรกก่อนออกเดินทางจากบ้านเดิมมาไกลนับพันลี้ ท่านอาเก้าหรือเจ้าเขออี้ผู้นี้เป็นน้องชายของฮ่องเต้คนสุดท้องที่เกิดจากอดีตไฉเหลินของไท่สางหวงที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวจึงไม่ถูกกำจัดไปถึงจะดำรงตำแหน่งจวินอ๋องทว่าเขาเองกลับไม่มีอำนาจอันใดนอกจากตำแหน่งหมอหลวงประจำพระองค์กับท่านอาจารย์ใหญ่เพราะหากเขามีอำนาจอาจจบชีวิตด้วยความหวาดระแวงก็เป็นไปได้ยังดีว่าคล้ายฮ่องเต้เจ้าหลิวหยงนั้นดูเหมือนจะเอ็นดูน้องชายต่างมารดาผู้นี้มากหากไม่คงไม่รอดชีวิตมาผู้เดียวเช่นนี้ทั้งที่พี่และน้องชายคนอื่นๆล้วนตายไปจนสิ้นถึงในยามนั้นมีข่าวลือว่าซ่งผู้กำจัดอ๋องและองค์ชายร่วมบิดาของฮ่องเต้เจ้าหลิวหยงเพื่อปูทางรากฐานของบุตรชายมั่นคงพอถึงเจ้าเคออี้ฐานไทเฮากลับจากไปก่อนจึงไม่ทันได้กำจัดองค์ชายน้อยองค์สุดท้ายของอดีตฮ่องเต้เจ้าเขอเต๋อทว่าต่อให้สิ้นฐานไทเฮาแต่ยังเหลือซ่งฮองเฮาหากไม่ได้ฮ่องเต้เจ้าหลิวหยงกางปีกปกป้องน้องชายคนเล็กแล้วคาดว่าเขาคงไม่อยู่รอดปลอดภัยได้เป็นแน่เนื่องจากอำนาจของซ่งฮองเฮาก็ใช่จะธรรมดาหากไม่ใช่ฮ่องเต้ปกป้องจนอำนาจของซ่งฮองเฮามิอาจแตะต้องถึงจวินอ๋องเจ้าเขออี้ได้เช่นพระญาติพระองค์อื่นๆเช่นนี้นางจึงมีวาสนาได้พบกับท่านอาเก้าได้นับว่าสวรรค์เมตตายิ่ง ถึงเขาจะไม่มีตำแหน่งใดในราชสำนักนอกจากฐานะจวินอ๋องแต่นางไม่สนใจเรื่องเหล่านั้นแค่เขาใจดีกับตนเองตลอดมานับว่าประเสริฐแล้วเนื่องจากนางสนใจวิชาแพทย์เท่านั้นอำนาจอันใดหลินหลี่หัวไม่ต้องการในยามนี้ที่เขามีหน้าที่ปรุงยาให้กับฮ่องเต้ดูเหมือนจะมีประโยชน์กับนางมากหากนางฝากตัวเป็นศิษย์ได้การค้าสมุนไพรไม่ใช่จะประเสริฐหรอกหรือเป็นศิษย์ของเซียนโอสถและหมอหลวงส่วนพระองค์ของฮ่องเต้เชียวนะใครจะไม่นับถือนางหากอีกสามหนาว นางถูกทันเจ็ดขับออกจากจวนองค์ชายหกบัดนั้นหลินหลี่หัวผู้นี้คงฐานะมั่นคงถึงจะเป็นสตรีม่ายถูกสวามีปลดก็ไม่ลำบากแล้วมีเงินมีกิจการของตนเองมีที่ดินและทรัพย์ไหนจะมีความรู้นางย่อมยืนหยัดด้วยเท้าตนเองชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องมีบุรุษเลี้ยงดูไม่ใช่หรอกหรือพึ่งพาตนเองย่อมประเสริฐที่สุดยืมจมูกผู้อื่นหายใจหรือจะยอดเยี่ยมเท่าเราหายใจด้วยจมูกตนเองคิดได้ฐานะเช่นนี้หลินหลี่หัวจึงมองว่าฐานะพระชายาเอกของตนเองนี้นับว่าไม่แย่ถึงสวามีหมางเมินบอกให้นางนอนกอดแค่ตำแหน่งกับหนังสือสมรสไปเช่นนั้นนางก็จะไม่เกรงใจแล้วภายในสามหนาวนี้นางจะกอดมันเอาไว้ให้ดีใช้ประโยชน์เสียให้ชุ่มฉ่ำพอครบสามหนาว นางจะได้จากไปอย่างไม่รู้สึกติดค้างตนเองส่วนสวามีเช่นเจ้าหลิวเย่ก็ปล่อยให้สตรีเช่นเพ่ยอวีกกกอดไปก็แล้วกันนางไม่อยากได้เขาแล้วคนเขาไม่มีใจไฉนนางจึงต้องไปวิงวอนให้เขามารักตนเองด้วยนางมีคุณค่าในตนเองไม่รักก็คือไม่รักให้ทุ่มเทแทบตายเขาจะหวนกลับมารักนางเห็นทีคงยากนี่มันชีวิตจริงๆไม่ใช่บทงิ้วในโรงน้ำชาท่านแม่ของนางสั่งสอนมาให้มองโลกด้วยความเป็นจริงไม่ใช่เพ้อฝันหลินหลี่หัวจึงเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิตแล้วในวันนี้นางไม่มีวันเชื่อเด็ดขาดว่าเขาจะมีรักมั่นคงพอถึงวันหนึ่งยอมเบื่อหน่ายพอพบเจอหญิงงามกว่าเอาใจเก่งกว่าอ่อนวัยกว่าร้อยคนก็หมดร้อยคนคล้อยตามคนใหม่ทั้งสิ้นพอถึงวันนั้นเพ่ยอวี่จะคิดเสียใจก็คงกลับตัวไม่ทันแล้วพอคิดได้ดังนี้หลี่หัวนั้นกลับพบว่านางช่างโชคดีเสียจริงถูกหมางเมินมันช่างประเสริฐแท้ไม่ถูกสนใจจึงมีอิสระคิดจะทำอันใดจะไปพบผู้ใดนางทำได้ทั้งหมด อ่า ที่แท้นางก็เป็นบุตรรักของสวรรค์นี่เอง จบแล้วนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมติชมใต้คลิปวิดีโอนี้ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุนช่องนิยายเสียงของเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย